ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดูดวงกับอาจารย์ขันนะคะ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องของเครื่องประดับนะ ในสมัยโบราณเนี่ยการเลือกซื้อเครื่องประดับมงคลที่จะเอามาสวมใส่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของการมาเสริม อำนาจบารมีเฉยๆนะคะ หรือว่าไม่ได้เป็นการเอาเรื่องของดูแค่ชะตาราศีหรือว่าวันเกิดเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีการเลือกเครื่องประดับเสริมดวงที่เหมาะกับคนในวันเกิดต่างๆด้วยค่ะ วันนี้อาจารย์ขันมานำเสนอในเรื่องของการสวมเครื่องประดับเสริมดวงตามธาตุ การสวมเครื่องประดับตามธาตุเนี่ยค่ะ ก็จะแบ่งเป็นธาตุของวันเกิดนะคะ ก็ได้แก่ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำ คนที่เกิดในธาตุไฟก็ได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ แล้วก็คนที่เกิดในวันเสาร์ อันนี้จะเป็นธาตุไฟนะคะ ส่วนคนที่เกิดธาตุดินก็คือคนที่เกิดวันจันทร์กับคนวันพฤหัส ธาตุต่อไปก็คือธาตุลมนะคะ ก็ได้แก่คนที่เกิดวันอังคาร แล้วก็วันพุธกลางคืน ธาตุสุดท้ายก็เป็นคนที่เกิดธาตุน้ำ ก็ได้แก่คนที่เกิดวันพุธกลางวัน แล้วก็คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เรามาเริ่มที่คนธาตุไฟก่อนนะคะ ได้แก่คนที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ก็จะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเองสูง มีอารมณ์ใจร้อนนะคะ มีเสน่ห์ แล้วก็มีความสุขุมนุ่มลึก ชอบสร้างเสียงหัวเราะ แล้วก็เป็นคนมีอารมณ์ขันกับคนรอบข้าง รักความถูกต้องค่ะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำ แล้วก็รู้จักเสียสละ เครื่องประดับเสริมดวงที่เหมาะกับคนธาตุไฟนะคะ ก็จะได้แก่ อัญมณีที่มีสีแดงนะคะ หรือว่าสีส้มแดง หรือว่าสีใส เช่น ทับทิม โกเมน เพชร หรือว่าเพทายสีแดงนะคะ ส่วนคนธาตุดินค่ะ ก็ได้แก่คนที่เกิดวันจันทร์ แล้วก็วันพฤหัส คนธาตุดินน่ะจะมีความรับผิดชอบสูงนะคะ เป็นคนที่ยึดมั่น แล้วก็เก็บความรู้สึกเก่งด้วย มีอารมณ์ที่อ่อนโยน แล้วก็มีความเข้มแข็งในตัว เวลาบทจะใจดีก็จะยอมให้นะคะ แต่บทเวลาใจเด็ดหรือว่าเด็ดขาดขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ดูเหมือนว่าไม่ยอมเลยนะคะ เป็นคนชอบบอกชอบสอน แล้วก็ชอบแนะนำค่ะ เครื่องประดับเสริมดวงของคนที่ เป็นธาตุดินนะคะ ก็ได้แก่อัญมณีที่เป็นสีขาว สีเหลือง สีส้ม หรือว่าสีน้ำผึ้งค่ะ อัญมณีที่แนะนำสำหรับคนธาตุดินนะคะ ก็คือ บุษราคัม ซิทริน มูนสโตน เพชรสีเหลือง ไข่มุก โทพาสสีเหลือง แซฟไฟร์สีส้ม หรือว่าโกเมนสีส้มค่ะ ต่อไปเรามาดูคนธาตุลมนะคะ คนธาตุลมเนี่ยก็ได้แก่คนเกิดวันอังคาร หรือว่า คนที่เกิดวันพุธกลางคืนด้วย คนธาตุลมเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีอารมณ์มุทะลุนะคะ มีความใจร้อน ชอบความรวดเร็ว แล้วก็เก่งในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ มีแผนการที่เหนือชั้น แล้วก็มีวาทศิลป์โน้มน้าว รู้จักเอาตัวรอด แล้วก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย เครื่องประดับเสริมดวงก็ได้แก่อัญมณีโทนสีเข้มๆนะคะ หรือว่าสีม่วงแดง อย่างเช่นไพลิน หรือว่าแก้วไพฑูรย์ หรือว่าเบริลสีกุหลาบ หรือว่าทัวมาลีน หรือว่าโทแพส ต่อไปเป็นคนธาตุน้ำค่ะ ก็ได้แก่คนที่เกิดวันพุธกลางวัน แล้วก็เกิดวันศุกร์นะคะ คนธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ ปรับตัวเก่ง นอกจากนั้นก็ยังรู้จักใช้คำพูดในการโน้มน้าวจูงใจผู้อื่นได้ดี ใครอยู่ใกล้เนี่ยแล้วก็จะรู้สึกว่าสบายใจ เพราะว่าเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดีค่ะ เครื่องประดับเสริมดวงก็เหมาะกับอัญมณีสีฟ้านะคะ สีเขียวหรือสีสดใส สีโทนสว่าง อย่างเช่นมรกต เพอริดอต เขียวส่อง กรีนทูมารีน เพไทสีฟ้า บลูไดมอนด์ โทแพสสีฟ้า ไพลินสีฟ้า โกเมนสีฟ้า หรือว่าบลูโทพาสนะคะ อาจารย์ขันหวังว่าสิ่งที่อาจารย์ขันนำมาเสนอในวันนี้นะคะ ที่เป็นข้อมูลความรู้จะสามารถทำให้ท่านผู้ฟังที่ต้องการอยากจะได้เครื่องประดับนะคะ ที่จะโฉลกกับตัวเอง เราก็สามารถที่จะดูเครื่องประดับที่เสริมดวงตามธาตุเราได้อย่างง่ายๆนะคะ โดยการดูวันเกิดว่าเราเกิดธาตุอะไรนะคะ เกิดธาตุไฟ เกิดธาตุดิน เกิดธาตุลม หรือว่าเกิดธาตุน้ำ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอัญมณีนะคะ ที่เราจะมาเสริมดวงตามธาตุกันในแต่ละวันเกิด สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่ฟังคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ ก็ปรึกษาอาจารย์ขันได้นะคะ ใครที่ต้องการใบรับรองเราก็มีใบรับรองสากลจากสถาบัน GIA และ HRD ให้อีกด้วย นอกจากนั้นนะคะ อาจารย์ขันก็ยังรับออกแบบแล้วก็ผลิตเครื่องประดับเพชรในคุณภาพสูงนะคะ จากนักออกแบบ แล้วก็ทีมงานผลิตมืออาชีพค่ะ แล้วก็รับสร้างแบรนด์จิวเวลรี่นะคะ แล้วก็มีงานช่างทอง แล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคนที่สนใจเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องประดับเพชรพลอยค่ะ รวมไปถึงการจำหน่ายเพชรพลอยทั้งปลีกและก็ส่งนะคะ แล้วก็การันตีคุณภาพแล้วก็ความประทับใจ แล้วก็มีการรับซื้อคืนอย่างยุติธรรมด้วยค่ะ และใครที่ต้องการแหวนแต่งงานหรือว่าแหวนคู่รักนะคะ ก็สามารถติดต่ออาจารย์ขันได้ คิดถึงเครื่องประดับมงคลคิดถึงอาจารย์ขันนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ